Happy birthday to you Oh oh Happy birthday to you oh, oh. เรื่องดีวัน,นใจหวังตั้งใจให้ได้สมดังฝันไปจี่แจมใจทุกวันทุกคืน,น,นเอเอเยทองรถสักให้คนรักมากมีดางเดื่ Happy birthday, hello. Happy, happy birthday, Happy birthday, birthday to you. Hey, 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 hey. Happy birthday, happy birthday พอแลนะ้วครับขอ,อ,นะอให้กำลันนะครับสุภาพรักแา่งแรงอยู่ในเส้นทางนี้ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับจุกนิดบุ <15. S 2> ๊บฮะครับไทยยู <c oughs>